สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ วันนี้ต่าย MC เก้าเก้า เอารถที่สวย เอารถดีๆ เอารถที่มีคุณภาพแบบนี้มาอีกแล้วครับท่านนะครับ คันนี้ Mitsubishi Triton ตัวสูงครับพี่เกียร์ออโต้ที่สำคัญที่เอามาให้ดู เพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ตัวสูง cab นะครับ ปี สองพันสิบแปด ใช้งานมา หกหมื่น โล เนี่ยแหละสเปคที่มีผมมีให้พี่ๆทุกคนที่ชมที่ติดตามอยู่ ที่สำคัญนะพี่ฝากไว้หน่อยรบกวนสักนิดนะครับ กดติดตามช่องต่าย MC เก้าเก้า ช่องนี้ YouTube ช่องนี้นะครับ ให้ต่ายสักนิดนะครับพี่หรือจะโทรหากันก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์ผมเนี่ยเบอร์ตรง เพราะฉะนั้นพี่โทรได้ปรึกษาเรื่องรถได้สอบถามได้ หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ พี่ทักกันคุยกันได้ มาเข้าเรื่องประเด็นรถยนต์กันต่อ คันนี้ สองพันสิบแปด ผมเปิดราคาเลยนะตั้งแต่ต้นคลิป เพราะฉะนั้นถ้าพี่ดูจบพี่ก็จะฟังจะเห็นจะตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยในเก๋งนะครับ ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วเครื่องเร่งเครื่องเสียงที่พวงมาลัย คันนี้มีเต็มแน่นอนกับปี สองพันสิบแปด automatic คันนี้นะครับ ราคาขายจำหน่ายหน้าเต็นท์เนี่ยอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่ฟังไม่ผิดฟังไม่ไม่ใช่ว่าหลอกเลยดีกว่านะครับ ไม่มีเก็บอะไรเพิ่มแน่นอน ยกเว้นที่จะจัดไฟแนนซ์นั้นเราเสียดอกเบี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ มีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันสี่ร้อย บาท เนี่ยครับพี่ผมให้สเปคที่ถ้าพี่สนใจยังไงก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้เบอร์ตรงพี่ เดี๋ยวเราชมภายในภายนอกกันดูแล้ว ห้องเครื่องเราต้องเปิดให้พี่ชมแน่ ให้พี่ดูแน่ ให้พี่เห็นแน่ มา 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 อ้าว เดี๋ยวขอโทษที เดินชมก่อน เดินชมตัวรถก่อนเลยพี่ ไม่ใช่เรื่องยาก นี่เลย เปิดกระโปรงชมกันพี่ เห็นจัดจะไม่ใช่ต้องมาปิดบัง รถชนจมน้ำตกน้ำท่วมชนหนักชนอะไรมาเราไม่ซื้อนะพี่ คันนี้นี่ระบบเบรก เอ บี เอส มีแน่นอนนะครับ ควบคุมล้อห้ามล้อต่างๆนี่แหละเครื่องยนต์ไมเวกนะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี แต่แรงม้าอัดกันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าทีเดียว เพราะฉะนั้น แน่นอนออโต้ขี่สบายเกียร์เล่นได้ด้วยนะพี่ลืมบอกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เกียร์คันนี้เล่นได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรถที่สวยขนาดนี้ชมภายในห้องเครื่องแล้ว เห็นแล้วนะว่าระบบเบรกมี เอ บี เอส มีเครื่องยนต์แน่น ภายในมันบ้าง ภายในเป็นเบาะหนังสีดำพี่ เนียนๆเลยดีกว่า เกียร์ออโต้เนี่ยแหละเบาะหนังเกียร์ออโต้พวงมาลัยนี่ควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียง cruise control ได้หมดนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านี่จอ เกียร์สวยมากเลยดีกว่ามิซูนี่ต้องบอกว่าสปอร์ตจริงๆเกียร์แบบขั้นบันไดก็จริงแต่สวยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูเนี่ยแหละเลขไมล์หกหมื่นโลนะพี่กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะหนังสวยนุ่มแหม่สบายไม่เมื่อยไม่เมื่อยเพราะฉะนั้นคนที่ ชอบความเร็ว อยากได้รถเกียร์ออโต้ต่ายมีแล้วนะครับนี่คันนี้รับรองไม่เมื่อยขาไม่ปวดเข่าแน่นอนมาข้างหน้าราคาขายจำหน่ายอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เปิดสุดๆ เปิดให้ทุกๆคนที่เป็นแฟนของ เอ็ม ซี เก้าเก้า แฟนคลับแฟนเพจแฟนอะไรก็แล้วแต่มาหาต่ายได้ทุกวันที่แปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็น ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีต่ายฝากไว้ด้วยนะพี่ Mitsubishi Triton คันนี้พลัสตัว cab นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด วิ่งมา หกหมื่น โลต่ายหามาให้พี่แล้วพี่ที่อยากได้เกียร์ออโต้ขับสบายราคาถูกๆรถไม่มีประวัติการชนไม่คว่ำหนักไม่พลิกหงายไม่จมน้ำเนี่ยเรามีของไว้ใจกันเชื่อใจกันแล้วพี่จะได้ของสดของดีของที่ราคาถูกณชั่วโมงนี้เหนือสิ่งอื่นใดพี่ก่อนจากฝากติดตามช่องต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า ด้วยนะครับหรือจะโทรหาต่ายก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้ add ไลน์เพื่อนๆกดติดตามได้เลยพี่และที่สำคัญ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เก้าพันสี่ร้อย บาทดูแลสุขภาพกันด้วยพี่ชั่วโมงนี้ต่ายไปก่อนนะครับสวมแมสใส่หน้ากากอนามัยกันหน่อยนะครับออกข้างนอกวันนี้ลาไปก่อนแต่มีรถเยอะตอนนี้มีรถเข้ามาเยอะเดี๋ยวต่ายทยอยรีวิวให้อัดกันเต็มเต็มครับผมสวัสดีครับ